สวัสดีวันนี้มาพบเธอฉันดีใจจริงนะเออมาพบเธอสุขใจ ถ้าเธอนั้นอยู่สบายหรือไร
พี เอส ไอ พาพักร้อนตอนโอเคช่วยผ่อนคลายสปาสบายที่หาดทรายร้อน
ลุย
ลุย ลุย
ลุย ลุย
ลุย วันนี้มาพบเธอฉันดีใจจริงนะเออมาพบเธอสุขใจ ดูให้ดีนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบอิทธิ์พิชิตโชคมาพบกับคุณผู้ชมในวันนี้มีภารกิจพิเศษสุดๆนะครับหลังจากที่เราไปพิชิตโชคกันมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่ เอาขอขอผู้กล้ามาคนหนึ่งก่อนผู้กล้ามาคนเอาพี่หนึ่งดีกว่า
อ่า
นี่ พี่หนึ่ง พี่หนึ่งไม่อยากได้เสื้อผมก็จะแจกเสื้อพี่นะฮะ บ่งบอกว่าเรารักกันมากๆนะฮะ
ครับ
พี่หนึ่งครับ เสื้อ <laughs> เสื้อไม่ครับเสื้อตัวนี้นะฮะชุดนี้นะฮะล็อตนี้เลยราคายังครับให้ผมอธิบายกติกาสักนิดหนึ่งนะฮะเสื้อตัวนี้นะฮะราคาขายอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นของพี่หนึ่งหมดเลยถ้าเกิดว่าพี่หนึ่งสามารถที่จะพูดคำบังคับได้
ฮะ
ภายในเวลาที่กำหนด
ฮะ
ผมว่าพี่เนี่ยเป็นเจ้าของร้านด้วยเป็นคนขายด้วยเป็นช่างติดตั้งด้วยพี่เป็นทุกอย่างเลยใช่ไหมครับผมและหลังๆรู้สึกจะเริ่มเป็นเกาแล้วด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าพี่จะต้องพูดได้แน่นอน
ครับ
ไม่เกี่ยว
ง่ายมาก
ง่ายมาก
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีครับพี่แม่อืมอ่าจริงๆจริงๆสามคำติดสามคำติดนับหนึ่งถึงสิบนะ
โอ้โห เดี๋ยว <laughs> อะไรเมื่อกี้
ยา
อันนี้นี่เดี๋ยวให้พี่วัดมามอบเดี๋ยวเพราะรางวัลใหญ่
เออรางวัลใหญ่เลยนี่
อ่าเอาพี่วัดครับเตรียมเตรียมตัวทำงานด้วยนะคะ
เอ่อ อย่า
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เฮ้ยอย่าอย่าแก้ผิดนะ
เฮ้ย ผมกลัวจะแก้ผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เราฝึกมาแล้ว
ไม่ แก้แก้แก้ผิดของตัวเองไม่ได้แก้ผิดของคนอื่นนี่เดือดร้อน
ต้องลองดิฮะต้องลองดิครับคุณผู้ชมครับพบอิทธิ์พิชิตโชคเปิดรายการเลยนะครับพี่หนึ่ง
เออ
เอ่อ
จากสุราษฎร์อะไรนะบิ๊กวันแล้วใช่ไหม
บิ๊กวันเขาเป็นเขามีเขามีร้านแล้ว
โอ้ตอนนี้เป็นบิ๊กวันแล้วนะ
ชื่อร้านบิ๊กวัน
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
อย่า
เอานะฮะยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีนะครับสามคำติดกันนะครับถ้าได้พี่หนึ่งเอาไปเลยนะครับเสื้อล็อตนั้นนะครับผมยกให้เลยนะครับหนึ่งสองสามไป สุดยอดมากครับพี่
ยังไม่ได้พูด
ฮะยังเลยเหรอนี่ผมเชียร์พี่เนี่ย
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาครับ
เร็ว หนึ่งสองสาม
อย่าอย่านัดผมมีแค่ผีแก้หิดอย่า
อะไร อะไร
เขากลัวแก้ผิด
ไม่ต้องกลัว
เอา
ซัดไปเต็มๆเลยพี่หนึ่งสองสาม
อย่านัดอย่านัดหมอมีแก้ แก้พิษยา
พาพาพี่หนึ่งไปนั่ง เอาเสื้อคืนด้วย มันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยต้องคนนี้
ฮะ
พี่เจี๊ยบ
เออนี่นี่บอกแล้วเราวัดใจกันง่ายมาก
โอ้แกกลัวแก้ออกอะ
เออไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
อ่า
อ่า
อ่าเอาก็เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบหน่อยก่อนที่เราจะไปกินข้าวกันสนุก
อ่า ง่ายมากของพี่เจี๊ยบนะครับฟังโจทย์นะครับยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ฮ่าสามคำติดกันนะครับพี่หนึ่งสองสาม
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อะไร ยักษ์เล็กไปไหนครับพี่
ผมว่าไอ้ยานัดหมอมีมยังจะดีกว่า
โอ้เฮ้ยมีเลือกด้วยอ่ะอ่ะยานั้นหมอมียานั้นหมอมีอ่ะยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดนะครับหนึ่งสองสาม
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ผิดแก้
ดีนะหยุดที่ฟิต นับว่าสติพี่ยังดีมากหยุดที่ฟิต ถ้าไม่งั้นนะเบสดึงดังบ้องเลยอ่ะ
มา โกเอี้ยงอยากได้เสื้อ
อ่า
เอี้ยงมาดิไอคนหนึ่งคน
เน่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 ยังดีกว่า
มา
โอ้ยตายแล้วไม่มีใครวัดใจผ่านสักคนหนึ่ง โกเอี้ยงครับโกเอี้ยงเอาเอาโจทย์ใหม่นะครับโกเอี้ยงครับ
เอาเดิมๆดิเหมือนเหมือนเขาดิ เขาขอได้ผมขอบ้าง
อยากแก้เหรอฮะโอ
อยาก้
เอาละครับยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีนะครับหนึ่งสองสาม
อย่านัดหมอมีแก้หิดแก้ฝีแก้
ไม่ใช่ เราไม่เบรกเลยนะ ไม่เบรกเลยโกเอียงไม่เบรกให้ผมเลย ไม่ใช่โก ออกนู่นด้วย แหม เราเลือกด้วยนะ ยักษ์ไหลยักษ์เย็กก็ไม่เอา เอา
ช้าๆก็ได้นะ
เอาไม่ไม่เอาเอาสามคำติดกันเอาคำเดิมเหรอฮะเปลี่ยนดีกว่าไหมอะโกเอียง
ครับ ไม่เอาแล้วเดี๋ยวแยกๆใหญ่ๆไม่เอาแล้ว
อ่าแม่
อย่านับผมมีดิ
อย่างนั้นหมอมีนะครับโกเอียงขออีกหนึ่งเทคครับหนึ่งสองสาม
เอายัง
เอาเลยครับ
นึกว่าขอทางนู้นบอกผมเลย
อ๋ออ๋อหนึ่งสองสาม
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอทิพย์แก้หิดแก้ฝียานัดหมอมีแก้
ครั้งนี้ยังมีชะงักไว้บ้าง <laughs> เมื่อกี้ไม่เบรกเลยนะฮะ
ตายยากมาก
ยากยากยากเกิน
ครั้งเดียวก็พอแล้ว
ฮะ ครั้งเดียวก็พอแล้วเหรอเอาอย่างเงี้ยเอาใหม่เอาใหม่ผมขออีกคำหนึ่งผมชอบคำนี้เลยมากเลยครับยายมีเลี้ยงหอยกับยายหอยเลี้ยงหมีครับ ยายมีเลี้ยงหอยกับยายหอยเลี้ยงหมีนะครับ
ยายเดี๋ยวนะปิดก่อนนะ
เทสก่อน
ยายมีเลี้ยงหอย
ครับยายหอยเลี้ยงหมีครับ
ยายหอยเลี้ยงหมี
ครับสามคำติดกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะพันกันยุ่ง
พออันนี้อันนี้มันสั้นมากเลยครับพี่สั้นเอาเหงื่อแตกเลยนะฮะ
ยาย
ยายมีเลี้ยงหอยกับยายหอยเลี้ยงหมีนะครับหนึ่งสองสาม
ครับผม ยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมียายยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี
เออ เออ
ยายมีเลี้ยงหอยยายหอยเลี้ยงหมี
นี่ ปรบมือหน่อยครับนี่ นี่เป็นไงเป็นไง อ๋อนี่นี่นี่ไอพี่ไอพี่วันมอบดีกว่าให้พี่วันมอบดีกว่านี่หลังจากที่ถกผ้าถุงออกอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องแก้ตัวกันที่ยายมีนะครับผม